ตามตัวเบลอเลยอ่ะ เออตัวเบลอเลย นี่ใกล้ๆเลย โหทุกคนนี่นี่เสร็จไหมโอ้ยเฮ้ยจับแล้วจะจับแล้วจะจับแล้วจะจับแล้วเมื่อกี้จะจับแล้ว โอ้โห เสร็จโอ้ยไม่อยู่ไม่อยู่
จับแล้ว
ไม่อยู่ไม่อยู่
ปล่อยลึกเลยพี่
โอ้ทุกคนตัวเบลอเลยอ่ะ นี่เรียบร้อยไต่ไม้ โอ้ยโดนไต่ไม้เรียบร้อยเลยอ่ะโอ้โห สุดยอดสุดยอดโอ้โหสายใหญ่สายใหญ่ทุกคน นะตามมาเมื่อกี้นี้ โอ้โห รู้เรื่องรู้เรื่องอย่างงี้อือหือตามตัวเบลอเลยอ่ะ
บอกแล้วต้องปล่อยลึก
โอเคไม่เมื่อกี้มันจะจับแล้วนะ
ๆมันยิงเข้ายิงออกอยู่เมื่อกี้
เออวิ่งมันโดนอยู่เมื่อกี้นะ เฮ้ยไม้ตัวไม้ตัว ไม้ตัวไม้ตัว ทุกคนยังยังไม่หมดยังโอ้ยโดนของไต่ไม้แล้ว โอ้ยดูวิ่งหาไต่ไม้เลย เสร็จดิปึ๊บเอ้ยสองเลย สองเลยทุกคน โอ้โหมา แม่งตามมาเฮ้ย เหมือนโคตรดุอ่ะ เดี๋ยวลองเลยหย่อนดูก่อนเผื่อมีอีก โอ้โหสุดยอดอ่ะ ทุกคน สายตาดีซะด้วยผมอะ
เออไม่ตายทางคนดีเลย
<laughs> สุดยอดอ่ะ
ผมยังมองไผ่ไม่ยังสู้ไม่เห็นเลย
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวย้อนตรงนี้ก่อนดิเผื่อมีฝูง แม่
พอแล้วผมเก็บเองแล้วไม่ออกเลย
<laughs> โหสองเลยนะ
นะ
สองตัวเลยนะ
ผมสองเลยครับ
โอ้โหตามเรามาโดนไต่ไม้ อะไรวะ
ด้วยเก็บสแปร์ครับ
โอเค เฮ้ยโดนแล้ว อุ้ยใหญ่ดีอย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ยไซโลป่ะวะ
เบรกก่อนเบรกก่อน
ไซโล เฮ้ยสามเลยนะหลุมนี้สามเลยทุกคน โอ้โห ดูดูดิ ใหญ่อะอย่างเงี้ย โห เจอหลุมนะครับเจอหลุมนะครับ นี่หูกวางหูกวาง มา เอยยิงมายิงมายิงมาโอ้ใหญ่ใหญ่ตรงนี้ใหญ่
สวย
นี่
สวยครับสวย
โอ้ใส่ไม้สามดอก
มาอีกแล้ว
สามดอกติดเลยไต่ไม้ โอ้ยสามไม้ไต่ไม้สามดอกติดเลยทุกคน อือหือรู้เรื่องนะวันนี้ รู้เรื่องรู้เรื่อง
เละนะครับ
เละเรือเละเลยทุกคนเห็นไหมเรือเละเลย
เละนะครับรู้เรื่อง
โอ้โห โยนใหม่โยนใหม่ โด่งจริงหน่อยนี่ สามอ่ะนะ โอ้โหแน่นอนจริง งัดงัดแบบลอกลั่นเลยอะ ไม่เบาไม่เบา แต่เหมือนมันตอดไปเงี้ยตอนที่ถ่ายอยู่อะ ใช่ไหม ใช่เหรอ เหมือนยังตอดอยู่นะที่เนี่ย จึ๊ก โอเค
เบรกหน่อยเช็ดเบรกหน่อยเช็ดเบรกหน่อย
ใช่ ใช่แน่นอนแต่ไม่เท่าไรนะครับตัวนี้ไม่เท่าไร
เออใช้สวยอยู่
สวยนะทุกคนนะ เอาแล้วนะชิคารี่ตัวแรกกับเรือไต่ไม้นะครับผมทุกคน ได้เรื่องเลยได้เรื่องเลยแบบนี้
ในเรื่องในเรื่อง
เอาเดี๋ยวล่าตัวใหญ่ต่อ ปึ๊บ ฮะอ๋อ ถ้าแล้วถ้ามันจะอยู่มันอยู่เป็นกลุ่มปะ
แต่นี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยู่เป็นกลุ่มพี่
ตตัวเดียวเงี้ยเหรอ
เออไม่ค่อยอยู่เป็นฝูง
ไต่ไม้บอกอยู่เป็นตัวนะครับไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มนะทุกคนนะ
เดี๋ยวนี้อยู่แบบว่าไม่ค่อยอยู่เป็นฝูง
ตัวแรกเราเปิดแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเคาะไปเรื่อยๆนะ ไซส์แบบกลางๆนะไม่ได้ไซส์ใหญ่นะตัวนี้
สี่นิ้วก็พอเล่นครับ
เออ
ในเกม
ไซส์เกมเหรอ <laughs> เดี๋ยวโยนใหม่เดี๋ยวโยนใหม่ พยายามอย่าโยนไปข้างในข้างในแพนะทุกคนมันติดแน่นอนนะครับ ถ้าโยนเข้าไปต้องรีบดึงออกมามันจะมีเชือกแบบ กั้นอยู่ข้างบนอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ หรือเชือกวะ หรือเชือกหรือเชือก น่าลุ้นน่าลุ้นน่าลุ้น โอเคเปลี่ยนจุด ดึงดึง มันดึงมันดึง มีหมึกมันตอมเนี่ยตรงนั้นน่ะ ตึกตึกตึกหลุดเลยอ่ะ นี่ไง ไต่ นี่ไงไต่ไม้
โอ้แน่นอนเลย
แน่นอนแน่นอนโอ้ย
โอ้สวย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 
ใส่ดีใส่ดี
อมน้ำมาเลย
โอ้โหทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยโอ้โหทุกคนตัวที่สองนะครับ
โอ้ย
มันดึงหลายทีแล้วนะตรงเนี้ยมีตัวผมผมว่ามีอีกตัวนั่นเนี่ยตรงเนี้ย
วนเลย
อ่ะ โอ้ย
ว่าแล้วไง
ไอ้เหี้ยแตกกระจายเลย โอ้ ไต่ไม้มาถึงบางพระแล้วนะวันนี้
โอ้โหถึงทุกวันเลยทีนี้
โอเคทุกคนไต่เดี๋ยวมันมันมีน่าจะมีอีกอ่ะ มันมาดึงเมื่อกี้นะ
ขอล้างมือก่อน
คนเห็นไหม คนหมึกกระจายเลยนะ
ได้เนี่ยโอ้โห
โอ้โหสุดยอดสุดยอด โอ้ ตอดตอดหมึกตอดเขาเรียกหมึกตอด เดี๋ยวต้องมีอีกแน่นอนเลยนะทุกคน
โอ้เจอทองมาเองนะเนี่ย
ต้องมีอีกต้องมีอีก
ตี หัวว่าแล้วเรา มองมันจะพ่นแม่งเตรียมตัวแล้ว
อืม ดึงตื้อๆเลยนะตึกตึก
ตื้อมันไม่ค่อยดุมันแบบว่าไม่จับปึ๊กแล้ววิ่งเลย
อืม
แล้ววิ่งคนให้